สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะแม่หมอมาพร้อมกับไพ่ทั้งหมด4กองนะคะให้ทุกๆคนได้เลือกกันแบบจุๆไปเลยนะคะกับหัวข้อที่ว่า คนที่คุณมานึกถึงถามถึงในตอนนี้ค่ะคนในใจคุณนะคะแท้จริงแล้วลึกๆในใจของเขาเลยเนี่ยนะคะเขาอยากจะให้คุณอยู่ในฐานะใดในชีวิตเขาค่ะถ้าอยากรู้นะวันนี้เราจะลองมาเล่นกันดูนะคะมาเลือกดูนะคะเปิดพลังงานล้วงลึกความคิดของเขากันนะคะที่มีต่อคุณนะเหมือนเดิมนะคะมีไพ่ทั้งหมด4กองเริ่มนับตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดไปเลยนะคะตั้งแต่วงกลมไปนะคะเป็นกองที่1 2 3 4แบบนี้ได้เลยนะคะให้คุณนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะแล้วก็ส่งพลังงานนะคะมายังไพ่เลยถ้าเกิดว่าสะดุดตากับไพ่กองไหนนะคะชอบไพ่กองไหนก็ให้เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะไป สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะนี่นะวงกลมนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าลึกๆในใจเขาเนี่ยเขาอยากจะให้คุณอยู่ในฐานะใดนะคะในชีวิตเขาเรามาดูกันเลยว่ามี3ดาบขึ้นนะคะกับ4ไม้อีกแล้วเนาะ ค่อนข้างจะ ไปทางรักสามเศร้าอะไรแบบนี้อีกแล้วนะแม่หมอมองว่า พวกคุณนี่แหละค่ะไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วมีคนมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วไม่คุณก็เขาอะไรแบบนี้เนาะ และหรืออาจจะเป็นทั้งคู่อะไรแบบนี้ก็ได้ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไปเป็นไปไม่ได้มากกว่านั้นมันไม่สามารถที่จะถูกพัฒนาไปได้มากกว่านี้แล้วแม่หมอก็เลยมองว่าเขาคนนี้นะคะมากสุดอะเขาว่าคงให้คุณเป็นได้แค่แบบว่าคนที่แบบคอยเหมือนคอยช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอยช่วยเหลือกันไม่ว่ามีปัญหาหรือว่า ต้องการให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนพร้อมที่จะมาช่วยทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคนที่แอบชอบคนในที่ทำงานอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลในที่ทำงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วคือเหมือนกับช่วยกันเกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรอย่างนี้ค่ะติดต่อสื่อสารช่วยกันเกี่ยวกับเรื่องงานเจอกันเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์กันเพราะว่ามีเรื่องงานมาเกี่ยวข้องอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นได้ คนที่คุณมาถามถึงอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ที่อาจจะ ค่อนข้างดีนะคะอาจจะสูงคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เป็นระดับหัวหน้าอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะคนที่คุณมาถามถึงเป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นกันนะคะเนี่ยแม่หมอก็เลยมองว่ามากมากสุดเลยก็คือไปมันไม่สามารถไปได้ไกลกว่านี้และมากสุดก็น่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่คอยช่วยเหลืออะไรกันต่างๆนานาแบบนี้ค่ะได้เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ละเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้แม่หมอก็เลยต้องขอมองว่าลึกๆในใจแล้วเขาก็คงจะให้คุณเป็นได้แค่ เพื่อนร่วมงานเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้คอยช่วยเหลือคอยอะไรกันไปธรรมดาเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้มากไปกว่านี้แล้วค่ะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะนี่นะสีแดงเรามาดูกันเลยค่ะ มา สำหรับคนกองนี้นะคะแม่หมอมองว่า คือคุณและเขาเนี่ยนะ อาจจะเป็นคนที่แบบ <coughs> มีดวงชะตาอะไรต่อกันเนาะมีดวงชะตาอะไรต่อกันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นความทรงจำที่ฝังใจกันมาตั้งแต่อดีตอะไรเงี้ยมันก็อาจเป็นไปได้ที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างดีกับเขาอะไรแบบเนี้ย เป็นชาวต่างชาติก็ได้อีกเช่นกันนะคะคนกองนี้นะคล้ายๆกับคนกองแรกเลยนะคะเขาคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีและมีตำแหน่งเป็นหัวหน้างานและหรืออาจจะเป็น คนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณเป็นหัวหน้าของคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะมีคนที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือ มากสุดอะแม่หมอคิดว่าเขาก็น่าจะไม่น่าจะ คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะไปได้มากกว่านี้มากสุดแม่หมอคิดว่าเขาน่าจะให้ในฐานะเพื่อนร่วมงานในฐานะหัวหน้ากับลูกน้องอะไรแบบนี้คือมากสุดละแต่เขานะค่อนข้างชื่นชมคุณนะนะคะแล้วก็มองว่าคุณนะเป็นคนที่ดีๆคนนึงแต่เขาอาจจะไม่ได้คิดเกินเลยไปสถานะคนรักหรืออาจจะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอะไรไปขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ถึงขนาดนะก็คืออย่างมากค่ะก็คงให้คุณเป็นแค่ เป็นลูกน้องกับหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่รู้จักกันธรรมดาอะไรแบบนี้ค่ะแต่เขาก็ค่อนข้างมีความ พิเศษพิเศษต่อคุณมองคุณว่าคุณเป็นคนดีๆคนนึงอะไรแบบเนี้ยแต่อาจจะยังไม่ได้คิดที่จะพัฒนานะคะหรือว่าคิดที่จะวางคุณไว้ในสถานะของคนรักอะไรแบบนี้ค่ะยังไม่ถึงขนาดนั้นก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวกองที่2เดี๋ยวเราไปต่อที่คนกองที่3เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นี่นะคะกองนี้นะเรามาดูกันเลยมา ว่าคุณได้10ไม้นะคะได้ Strength ได้3ดาบอีกแล้วแล้วก็ได้The Moon นะคะแล้วก็2ดาบโอ้โหคือแม่หมอจะบอกเลยนะว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ยนะคะเขาค่อนข้าง <coughs> มีความเจ็บปวดแล้วก็คิดมากในเรื่องของคุณมากๆเลยคือ แม่หมอมองว่า คนคนนี้ที่คุณมาถามถึงเขาอาจจะเป็นคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะเห็นไหมมี3ดาบขึ้นอีกแล้วมี3ดาบมี Strength มี The Moon อีกต่างหากมี2ดาบอีกต่างหากคือแม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณมากแล้วเขาอยากที่จะคิดกับคุณไปเป็นในสถานะที่มากกว่านั้นนะคะมากกว่าแค่เพื่อนหรือว่าคนรู้จักอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างอยากที่จะได้คุณเนี่ยมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกับเขาเป็นคนรักอะไรแบบนี้เลยก็ว่าได้นะแม่หมอว่าเขาค่อนข้างแบบว่า รู้สึกดีแล้วก็คิดกับคุณลึกไปขนาดนั้นนะ คิดพิเศษมากกว่าคนรู้จักอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าแค่เพื่อนกันอะไรเงี้ยเขาอยากจะได้คุณเป็นไปร่วมครอบครัวเป็นคนรักอะไรแบบนี้นะทีเนี้ยมันติดปัญหาอยู่อย่างเดียวคือคนคนเนี้ยเขาว่าอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วอาจจะมีคนใครบางคนที่เหมือนกับว่าควบคุมเขาอยู่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีคนของตัวเองซึ่งมันก็เลยทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ยที่มีต่อคุณอ่ะมันก็เลยเหมือนเจ็บปวดแล้วก็ออกแนวที่แบบว่าเศร้าๆนิดนึงเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ก็เป็นได้คือคุณบางทีคนกองเนี่ยอาจจะรู้สึกเลยว่าเขาว่าทำดีกับเรานะทำอะไรพิเศษพิเศษให้เราอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับว่ารู้สึกดีรู้สึกพิเศษอยากจะให้เราเป็นแฟนเป็นคนรักอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่เคยเอ่ยปากใช่ไหมหรือไม่เคยที่คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะมันก็เลยเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างคลุมเครือสำหรับคนกองเนี่ย แม่หมอเลยต้องบอกว่าเขาอ่ะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะอยากให้คุณนะคะไปเป็นคนรักเป็นแฟนกันอะไรแบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยคือเขาทำไม่ได้ค่ะเขาทำไม่ได้เขาก็เลยเกิดอาการเป็นเดอะมูนเลยแล้วก็สามดาบนะคะเป็นอาการเศร้าแล้วก็ได้แต่ชัดไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณแบบเนี้ยแล้วในขณะเดียวกันเขาค่อนข้างลังเลแล้วก็เหมือนสองจิตสองใจแล้วเขาคิดมากเอ้ยจะเอายังไงดีนะเธอเลือกเธอหรือเลือกเขาเลือกเธอหรือเลือกเขาดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่หมอผลสุดท้ายอ่ะคือเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะเขาจะต้องเลือกคนที่อยู่กับเขามาก่อนอะไรเงี้ยคนที่เป็นคนของเขาจริงๆคนที่เป็นครอบครัวของเขาจริงๆค่ะเพราะว่า เขาอาจจะแบบว่าโดนถูกคนที่มาก่อนอะไรเงี้ยควบคุมอยู่อะไรเงี้ยทำไม่ได้แล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่ามีอาการที่แบบว่าน้อยๆเนาะน้อยๆเศร้าๆแล้วก็คิดมากในเรื่องคุณนิดนึงทำอะไรไม่ได้ค่ะคนกองเนี่ยทำอะไรไม่ได้แม่หมอว่าผลสุดท้ายแล้วเขาก็คือเหมือนก็ต้องอยู่กับครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยแล้วความสัมพันธ์กับคุณอ่ะมันก็เหมือนจะต้องไม่ชัดเจนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะอ่ะก็ขอสรุปเลยละกันสำหรับคนกองที่3นะคะเขาอยากได้คุณนะคะเป็นคนรักจริงๆอ่ะในใจลึกๆของเขาเลยเขาอยากได้คุณนะคะเป็นฐานะคนรักกับเขาแต่ทีนี้เขาทำไม่ได้เพราะว่าเขานะคะมีครอบครัวและหรือมีคนที่คอยควบคุมเขาอยู่นั่นเองค่ะโอเคประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์คลุมเครือแล้วก็ไม่ชัดเจนต่อไปนี่แหละ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่4เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะนี่นะกองสุดท้ายเรามาดูกันเลยนะคะว่า แท้จริงและในใจเขาอยากได้เรานะคะ สำหรับคนกองเนี่ยแม่หมอต้องขอบอกเลยว่าเขานะคะยังไงก็ไม่คิดที่จะให้คุณเนี่ยนะคะเป็นในสถานะคนรักหรือมากกว่าเพื่อนหรือแค่คนรู้จักแน่นอนคือเขาว่ามีความคิดที่ว่าขนาดยังไม่ได้เป็นอะไรกันยังมีความไม่เข้าใจกันคือคุณและเขาอาจมีอะไรบางอย่างที่ไม่คลิกกันนะหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณนะคะยังไม่ใช่ยังไม่คลิกไม่ตรงรอยเขาแล้วมักจะแล้วคุณสองคนอาจเป็นคนที่ไม่ยอมกันด้วยทั้งคู่เลยอาจจะแบบ ชอบเถียงชอบอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มีความรู้สึกโหถ้าเป็นคนรักอะคือมันก็ไม่ดีแน่เลยไปไม่รอดแน่เลยเขาก็เลยเหมือนกับว่า ไม่คิดที่จะวางคุณไว้ในฐานะคนรักเลยอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าแต่เขาพร้อมที่จะ คอยช่วยเหลือคอย support เลยคุณนี้นะเป็นคนที่แบบ คือเขาวางคุณอยู่ในฐานะเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนหรือคนรู้จักธรรมดาเงี้ยแต่ไม่เคยไม่กล้าคิดที่จะไปสานสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่านั้นอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเขาคิดว่า ถ้าพัฒนาไปมากกว่านี้มันเป็นอะไรที่ไม่ดีแน่ถ้าถึงกับขนาดเป็นแฟนกันหรืออะไรเงี้ยต้องอยู่ด้วยกันไม่ได้แน่นอนเพราะขนาดแค่นี้ยังรู้สึกไม่ใช่เลยยังทะเลาะกันบ้างบางทีอะไรแบบนี้เลยอะค่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าอะ วางคุณไว้แค่นี้แล้วกันแค่นี้พอไม่อาจที่จะสามารถพัฒนาไปต่อได้แล้วอะไรประมาณแบบนี้ค่ะเนี่ยคือความคิดของเขานะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่4ค่ะ